วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงพยาบาลเบญจรมย์บริจาคเตียงผู้ป่วยแบบธรรมดา ประชาสัมพันธ์ผ่านทางเฟซบุ๊กของทางโรงพยาบาล โดยคุณสมบัติของผู้รับบริจาค ต้องเป็นหน่วยงานรัฐ หน่วยงานไม่แสวงหาผลกำไร หรือผู้ป่วยที่มีความจำเป็นแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งทางบริษัท BETAGRO จำกัด มหาชน เห็นถึงคุณประโยชน์จึงส่งหนังสือขอรับการสนับสนุนเตียงผู้ป่วยจำนวน ห้า เตียง เพื่อมอบให้กับทางโรงเรียนใช้ในห้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นต่อไป
สวัสดีค่ะ พอดีว่าเป็นตัวแทนจากเครือเบทาโกรนะคะ วันนี้ก็ได้เป็นตัวแทนมารับมอบบริจาคเตียงนะคะ ทราบรายละเอียดในการรับบริจาคเตียงจากทาง เฟซบุ๊ก ของทางโรงพยาบาลเบญจรงค์เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ ว่าทางโรงพยาบาลเบญจรงค์อะค่ะ มีโครงการบริจาคเตียงให้กับผู้ที่สนใจนะคะ ดังนั้นตัวแทนของเบทาโกรค่ะก็ได้ทำเรื่องนะคะ แล้วก็ส่งเรื่องมายังเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเบญจรงค์นะคะ และวันนี้ค่ะก็ได้รับบริจาคเตียงนะคะ เป็นจำนวน ห้า เตียงนะคะ วัตถุประสงค์ของทางเบทาโกรค่ะ เพื่อนำไปมอบให้กับโรงเรียนในโครงการ ซี เอส อาร์ ของเรานะคะ เป็นโรงเรียนที่ขาดเตียงนอนสำหรับน้องๆนักเรียนนะคะ ห้า เตียงนี้เราจะนำไปให้โรงเรียนน้ำสุดวิไลประชาสรรค์จำนวน สอง เตียง โรงเรียนวัดดำรงบุญนะคะจำนวน สอง เตียง และอีก หนึ่ง เตียงให้กับโรงเรียนซอย ยี่สิบหก สายสี่ซ้ายนะคะ ณ โอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้ง เจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบญจรงค์เป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่มอบบริจาคเตียงให้กับทางเครือเบทาโกรนะคะ และสุดท้ายนะคะ ขอเชิญชวนหน่วยงานหรือองค์กรใดนะคะ ที่มีความประสงค์จะขอรับบริจาคเตียงจากทางโรงพยาบาลก็ติดต่อมายังทางโรงพยาบาลได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ